ตกงานรับปีใหม่ บริษัทดังประกาศเลิกจ้างพนักงานทั่วอาเซียน วันที่ 5 มกราคม สำนักข่าว CNBC รายงานว่า ลาซาด้า แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเครือบิ๊กเทคสัญชาติจีนอาลีบาบา ได้เลิกจ้างพนักงานทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายร้อยชีวิต เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมารายงานข่าวแจ้งว่าการเลิกจ้างครั้งนี้ส่งผลกระทบกับพนักงานในสิงคโปร์มากที่สุด แต่ส่งผลกระทบถึงพนักงานในประเทศอื่นๆ ที่ ลาซาด้า ได้ให้บริการเช่นกัน ได้แก่ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม โดยพนักงานที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือพนักงานที่อยู่ในฝ่ายการขาย ค้าปลีก และการตลาด ตัวแทนของ ลาซาด้า สิงคโปร์ กล่าวกับสำนักงานข่าว CNBC ว่าบริษัทกำลังปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร เพื่อเร่งการทำงานแบบเชิงรุก และพัฒนาบริการให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น พร้อมต่อการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการในอนาคต อย่างไรก็ตาม ตัวแทนรายดังกล่าว ยังไม่ยืนยันเกี่ยวกับรายละเอียดการปรับลดพนักงานในครั้งนี้ ทั้งนี้การปลดพนักงานของ ลาซาด้า เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันอย่างรุนแรงของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็น Shopee และ TikTok Shop ที่บุกตลาดเข้ามาเรื่อยๆ พร้อมทั้งมีทิศทางการเติบโตของแพลตฟอร์มกันอย่างต่อเนื่อง